ไล่ชื่อลุงถาแล้ว
ครับ ผมก็ว่าผมก็ดันเหมือนจะเขียนชื่อได้ยินอยู่นะ
เขาอาจจะ ขาดแต่เขาแต่ก็เป็นอย่างที่ลูกค้าเข้ารอบไปเลย
ครับ ได้เลยครับผม ครับผมตอนนี้ครับก้วนที่4ออกไปแล้วแล้วก็ ก้วนที่5นะมีการ ข้อมูลผิดพลาดในการ เช็คคะแนนนิดนึงครับตอนนี้ลุงอินถานะฮะจาก เชียงแสนจากปากกล้วยนะครับ เปิ่นได้7คะแนนในรอบคัดเลือกแล้วก็เขาตกหล่นรายชื่อเปิ่นเข้าไปเพราะฉะนั้น ผู้หลวงสุภาพแนะนำว่าในเมื่อเป็นความผิดของทางผู้จัดเพราะฉะนั้นเขาจะยกสิทธิพิเศษให้ครับ ลุงถานะครับเข้าไปรอชิงเลยเป็นคนที่6เพราะฉะนั้นรอบชิงนะฮะเขาจะมี5คนจาก5ก้วนที่ได้ที่1และก็ลุงถาได้เป็นคนที่6ครับถือว่า เป็นถือว่าอัปเกรดโดยอัตโนมัตินะฮะเข้าไปชิงนะโดยที่มันต้องเล่นรอบนี้ นี่ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งปัญหาที่เขาได้ เจอในวันนี้นะเรื่องนอกจากเรื่องของฝน ทำให้สกอร์เปี้ยนะฮะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ การผิดพลาดในเรื่องการข้อมูลนะ ในเมื่อนักกีฬาออกตัวไปแล้วเขาก็จำเป็นต้องนี่ฮะยกผลประโยชน์ให้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูก้วนที่4สักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาปล่อยก้วนที่5ครับ นี่นะครับก็ได้รับคำแนะนำจากกันสมาชิก ในการแก้ปัญหาแต่ละอย่างให้เหมาะสมแล้วก็ยุติธรรมนะฮะ ก็ถ้า G-Folk ตัดสินอยู่คนเดียวนี่อาจจะผิดพลาดได้นะ สำหรับรอบนี้นี่แบบมีที่ยืนสำหรับที่2นะฮะที่1ต่ออันนะฮะ ผมเชื่อว่าต่อไปถ้าสมาชิกเข้าใจเกมแล้วก็วิธีการเล่นเกมเขาจะเร็วกว่านี้ครับ เพราะว่าตอนนี้คือทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะ โอเค มาดูกวนที่5ครับ กรรมการของเรากวนที่5อยู่ไหนเอ่ย กรรมการมีไหม โอเค กรรมการกวนที่5อยู่ไหม <laughs> กางร่มให้เพื่อนอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ทั้งแดดทั้งฝนเลยเนี่ย <laughs> แดดมาก็ใส่เสื้อฝนมาก็ล่มกลางเลยทีเดียว <laughs>
หนูไม่ได้เอาปากกามา
นี่เอาไป
อ๋อขอบคุณค่ะ เออยับมากเลยเดี๋ยวหนูไปเอาใหม่ก็ได้ไหมคะ
ฮะ ไม่เป็นไรลงไปเลยเพราะว่ารอบนี้เราเอาเฉพาะที่หนึ่ง โอเค ลำดับที่หนึ่งใครครับ
ลุงชัยแสงสกาว
ลุงชัยแสงสกาวปังปุเลาะอันดับสองใครครับ แสงเดือน
แสงเดือน
ปังปุเลาะโอ้โหปังปุเลาะมาสอง พ่อหลวงสุภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าหลวงสุภาพหนูอ่านไม่ค่อยออก
โอ้เป็นตัวหนังสือของผมที่ทำให้อ่านยากมากนะฮะ อ่านให้นะฮะ คนที่สี่ช่างเป้าน้องเล้งทราย คนที่ห้าป้าบัวเชียงแสน เขียนไว้เลยชื่อคนไหนเขียนเป็นลายมือเราเผื่ออ่านไม่ออกป้าบัวช่างเปา สุภาพ แสงเดือน แต้มเดียว คนที่หนึ่งได้หนึ่งแต้มครับ ลุงชัยแสงสกาวหนึ่งแต้ม กวนนี้ปังปุเลาะส่งประกวดสอง ไม่มีที่ยืนสำหรับที่สองไอ้ยา สองแต้มครับ
ตามใคร
สาม มาแล้วครับพลงสุภาพจากหนองบัวลอย
พงองุ่นมาด้วยโทรศัพท์มันจะตกอ่ะ นั่นไง ไม่เด็กมันยังไปเลย
โอเคครับมา เอาละครับมา ต่อไปครับ ช่างเปามาเลย
3 คะแนน
โอ้นี่3 คะแนน <laughs> ตรงไหนเนี่ย โอ้โหนี่ครับ เยี่ยมมาก2 แต้มครับ ตอนนี้ ฝนเริ่มเบาลงแล้วนะฮะอากาศเริ่มดีขึ้นครับ
กรรมการ
ยังเหลืออีกหนึ่งนะฮะ
ยังรอบต้องเสีย เวลา
อ้าวพลาดไปนะครับ ต่อไปครับสนาม2 3แต้มขึ้นก่อนครับมีใครทำ3แต้มได้บ้างเมื่อกี้ ไม่มีเลย โอเค2แต้มทีหลังขึ้นก่อน โอ้โหเลี้ยวครับโว้ยโอ้โหลูกนี้ขอจบนะครับขอจบ ลูกนี้ขอจบคือต้องยิงจบ2นะฮะ
ใหญ่ดูลายมาแล้วใช่ไหมครับเพราะมันต้องเลี้ยว
2แต้มเก็บเต็มๆครับแม่ ลูกแบบนี้นะฮะต้องขอจบไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถูกกระทบ เปลี่ยนมุมแล้วก็อาจจะอดได้2แต้มโอ้ลูกนี้เอาด้วยเอาด้วยลอกลายลอกลายโอ้โห เป็นไงล่ะพ่อหลวงไม่ธรรมดานะน้องเล้งไอ้ปังปุล้อเราเนี่ย นี่ <laughs> ลุงชัยปังปุล้ออีกหนึ่งครับ โอ้ย มาแล้วครับ วางแผนครับเอาทีละแต้มนะครับแม่ ไม่ได้แต้ม เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราผิดพลาดนิดนึงจริงๆแล้วต้องออกมาให้หมดทุกคนก่อนค่อยเล่นช็อต2แต่ไม่เป็นไรครับมาเลยครับ ต้องออกมาให้ครบทุกคนก่อนค่อยเล่นช็อต2นะครับยกเว้นพ่อหลวงสุภาพที่ขอจบแล้วก็2คนเอ้ย โอเคต่อไปขึ้นสนาม3เลยครับ5คนครับ โอเค5คนนี้1คนเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบชิงนะฮะ รวมกับอาจารย์อินถาอีก1คนเป็น6นะฮะในรอบชิงเราจะเล่นกัน6คนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขออนุญาตบันทึก ภาพถ่ายให้สมาชิกก่อนนะครับผม